ทำไมนกถึงชอบดูดน้ำหวานจากดอกไม้ อืม น่าคิดแฮะ ทำไมอ่ะ นกส่วนใหญ่มักจะดูดกินน้ำหวานจากดอกไม้ที่อุดมไปด้วยน้ำตาล และมีแคลอรี่สูงเป็นประจำ เพื่อสร้างพลังงานให้กับร่างกาย อีกทั้งยังเป็นการช่วยผสมเกสรให้กับดอกไม้หรือพืชพันธุ์บางชนิดอีกด้วย ทำหน้าที่คล้ายกับผึ้งเลยอะ บ้าไหมคะทุกคน ถึงว่าอยู่และอีกอย่างหนึ่งก็คือนกที่ดูดกินน้ำหวานเพื่อที่จะสร้างพลังงานให้กับร่างกายที่สามารถทำให้เขาบินได้นานขึ้น ทำให้บินได้นานขึ้น ให้ให้ให้บินได้ได้นานและได้สูงขึ้น นั่นแหละค่ะ คือว่าทำไมนกเขาถึงต้องดูดกินน้ำหวานอยู่เป็นประจำ แต่ก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเนาะที่ว่าทำให้ได้ผสมเกสรให้กับพืชพันธุ์และก็ดอกไม้ ทำให้เราได้มีดอกไม้สวยๆอยู่ตลอดเวลาทุกๆปี แล้วก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ ที่ว่าทั้งนกแล้วก็ผึ้งช่วยผสมเกสรให้เรา ให้เราได้มีพืชผลไม้ต่างๆได้กินดีเนาะ
Can have a look
มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ